ปรบมือให้กับยาย่าอุรัสยาอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ ทุกคนครับ วันนี้ยาย่าสวยไหมฮะ
สวยค่ะ ตอบให้เลย
สุดยอดนะฮะอ๋อนั่นสวยไม่พอนี่มีความมั่นใจด้วย ทักทายทุกคนที่วันนี้มารอเจอขวดรักโลกและยาย่าหน่อย
ค่ะก็สวัสดีนะคะทุกๆท่านค่ะ จริงๆงานวันนี้รู้สึกภูมิใจมากๆที่ได้มาค่ะ So happy to see everyone here ค่ะ
ครับผมดังนั้นเนี่ยรู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาเพราะอะไรเพราะว่าได้เห็นขวดรักโลกอันแสนมีประโยชน์แล้วถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ จริงๆได้เดินรอบๆงานแล้ว น่าสนใจมากๆค่ะ รู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรเยอะด้วย ใช่ค่ะ
เขาก็จะมีข้อมูลบอกกับเราอย่างอันเนี้ยตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับขวดพลาสติกบ้าง
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญที่สุดภูมิใจแล้วก็ดีใจมาก
เนาะ
ๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญของ MinereBottleMadeFromBottles ในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเขากล้าที่จะเปลี่ยนเรื่องพลาสติก ให้เป็นเรื่องที่เราสามารถรณรงค์ช่วยกันรักษาโลกใบนี้ได้ค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นกระบอกเสียงด้วยค่ะ เชิญชวนทุกคนนะคะ ทั้งคนรุ่นใหม่ทั้งคนรุ่นเก่า ให้มาดูแลโลกที่สวยงามของเราใบนี้ให้เขาสวยงามขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็ที่รู้สึกภูมิใจแล้วก็ยินดีที่จะนำเสนอทุกคนมาก ๆ คือข้อมูลที่ได้เรียนรู้วันนี้ค่ะ ได้ข่าวมาว่า MinereBottleMadeFromBottles เขาชุบชีวิตขวดพลาสติก แล้วก็หยุดการผลิตขวดพลาสติกใหม่ น้ำหนักเท่ากับปลาวาฬ 7,000 ตัว
ว้าว
It's amazing คือยิ่งใหญ่มาก ๆ ค่ะ เลยอย่างที่บอกค่ะ ภูมิใจมาก ๆ ค่ะ
ครับผมนะฮะวันนี้เราจะคุยกับยาย่าและเราจะคุยกับคุณนริฐาด้วย
โอ้จริง ๆเราต้องนั่งใช่ไหมคะ
ดังนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญคุณนริฐาขึ้นมานะครับ อยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวขอเชิญคุณนริฐานะครับเผื่อมีข้อมูลเกี่ยวกับขวด rPET เราจะได้พูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับใหม่ซึ่งเราอ่ะก็เล็งเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างของโลกเหมือนกันและก็อยากจะเปลี่ยนมันให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้นถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อว่ายาย่าน่าจะลงมือทำอะไรบางอย่างไปแล้วเหมือนกันขอรู้หน่อยดิวิธีรักโลกวิธีดูแลโลกใบนี้ในแบบของยาย่า
ย่ารู้สึกว่าถ้าเราได้เรียนรู้แล้วอะค่ะ if we have the knowledge เราก็ควรต้องลงมือทำอะค่ะ ก็คือหลังจากนี้แน่นอนค่ะ ย่าเลือกที่จะใช้ขวด rPET ของ MinereBottleMadeFromBottles แน่นอนค่ะ obviously ค่ะ เขาเป็นขวดพลาสติกที่ recycle มาแล้ว อีกอย่างจริง ๆ มันมีหลายวิธีมาก ๆ ที่เราสามารถรักษาโลกใบนี้ได้ค่ะ ใช้น้ำในบ้านให้เท่าที่เราต้องใช้ปิดไฟ Etc. มันคือสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วค่ะ เราแค่ต้องลงมือทำลงมือเลือกที่จะใช้สิ่งที่ดีสำหรับสิ่งแวดล้อมค่ะ
ลดการใช้พลังงานรวมถึงหลายๆอย่างที่เรารู้ว่ามันก่อให้เกิดมลพิษมลภาวะตามมาเนาะ
ใช่ อืม
ซึ่งเป็นวิธีที่ทำง่ายนะครับคุณอธิษฐาเนาะ
ใช่ค่ะทุกคนทำได้ด้วยตัวเองค่ะ
ดังนั้นเนี่ยขอวิธีอื่นๆเพิ่มเติมเห็นยาย่าก็เดินทางไปต่างประเทศเยอะเห็นล่าสุดไปเที่ยวที่ไหนมา
ค่ะ
จำได้ไหมเนี่ยนานแล้วเหรอ
โอ้ยหลายหลายที่มากเลยค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราได้ไปเปิดประสบการณ์ได้เจอหลายๆที่เห็นความสวยงามอ่ะนึกถึงความสวยงามของธรรมชาติแล้วอ่ะ
ค่ะ
มีวิธีการดูแลรักษาโลกใบนี้กับสิ่งแวดล้อมยังไงบ้าง
อืมจริงๆย่ารู้สึกว่า green space เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็อยากให้มีเพิ่มขึ้นค่ะ ก็จริงๆรู้สึกว่า สถานการณ์ไหนที่เราสามารถปลูกต้นไม้เพิ่มก็จะทำค่ะ อือฮึ
โอกาสเนาะ
ใช่ค่ะ อีกอย่างที่ง่ายมากๆที่ทุกคนสามารถทำได้ แต่อาจจะยากนิดนึงสำหรับย่าก็ยังรู้สึกว่าต้องเตือนตัวเองตลอดเวลาค่ะ ตอนที่เราไปร้านอาหาร เราสั่งเท่าที่เราจะกินค่ะ
อ่าฮะ
เรา ตักอาหารเท่าที่เรารู้สึกว่าเรากินแล้วแค่นี้พอ เพื่อที่จะลดปริมาณขยะในแต่ละวันที่เราสร้างค่ะ
อ่า
so reduce like food waste
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
นะเป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยนึกถึงเลยแต่ถ้าเริ่มทำแล้วอ่ะมันจะรู้สึกแบบ
อ่า
fulfill อะไรบางอย่างข้างในเหมือนกันใช่ไหม
จริงค่ะจริงค่ะ
นะครับทีนี้อ่ะดูแลโลกแล้วนะดูแลตัวเองเรื่องของดูแลตัวเองบ้างนะ ดูแลตัวเองยังไง
So simple วิธีที่ดูแลตัวเองได้ดีที่สุดบนโลกใบนี้คือการดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ It's like the most easiest thing ที่สามารถทำได้
แค่ไหนถึงเพียงพอ
สำหรับย่านะคะ พยายามดื่มอย่างน้อย 10-12 แก้วต่อวันค่ะแล้ว
อ่า
of course ก็ต้องเป็นน้ำที่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นน้ำมิเนเร่นะคะ
อ่า
เป็นแร่ธาตุจากธรรมชาตินะคะ ตั้ง 10 แร่ธาตุซึ่งตื่นมาตอนเช้าดื่มปุ๊บเลยค่ะ เพราะว่าสามารถดูดซึมได้เร็วสุด
อ่า
ค่ะใช่ค่ะ นอกจากว่าจะทำให้เราอารมณ์ดีแล้ว ผิวพรรณดีแล้ว อิ่มท้อง
อ่า
คือ the list goes on ค่ะ ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะทุกคน
แปลว่าถ้าเกิดพี่วีถามสมมตินะพี่วีถามย่าว่าย่าตื่นมาทำอะไรเป็นอย่างแรกเดาว่าคำตอบคงเป็นการดื่มน้ำอ่ะ ใช่ไหมหรือว่าลืมตาจะแกล้งกันไหมเนี่ ย
Well, if we're gonna be honest ก็ดูมือถือก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยดื่มน้ำค่ะ
โอเคโอเค ซื่อตรงดีซื่อตรงดี
ค่ะแต่
คุณอธิษฐานนะฮะดื่มน้ำเยอะไหมครับแต่ละวัน
ก็พยายามจะดื่มให้ได้อย่างน้อยก็คือ8-10แก้วไม่ถึง12 8-10แก้วค่ะพยายามดื่ม
ครับผม ถ้าดื่ม12ก็เข้าห้องน้ำบ่อยนิดนึงนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ย่างเข้าห้องน้ำบ่อย
ค่ะแต่ว่า it's worth it ค่ะ ถ้าอยากแบบ
อ่า
เปล่งปลั่งค่ะ
ผิวสวยสุขภาพดี
อืม
นะครับผมคุณอธิษฐาครับฝากถึง ขวด rPET ของเราหน่อย ขวดรักโลกหน่อย เพื่อเป็นแบบว่าการทิ้งท้ายให้กับพวกเราครับ
ค่ะก็อย่างที่เรียนไปแล้วนะคะ ขวด rPET เนี่ยเราตั้งใจทำมาเป็นเจ้าแรก เพราะว่าตาม commitment ของเราที่จะลดการใช้พลาสติกไป ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยหันมาใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมนะคะแบบ good for you แบบจาง motto ของ Nestle คือ good for you and good for the planet นะคะไม่ใช่ทำแค่ผลิตภัณฑ์ที่ดีกับผู้บริโภค แต่ว่าเราต้องรักษาโลกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มี commitment ว่าพลาสติกที่เราเอามานำมาใช้เนี่ยเราจะลดการใช้ไปใน1ใน3นะคะ ก็เลยอยากฝากขวดรักโลกอันนี้ไว้ด้วย แล้วก็ช่วยกันดื่มน้ำแร่ แล้วก็เอาไปรีไซเคิลสำคัญที่สุดนะคะเอาไปรีไซเคิลอย่าทิ้งเป็นขยะปล่อยขยะไปสู่มลพิษค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณได้บริโภคนะฮะหรือว่าดื่มน้ำมิเนเร่เรียบร้อย ขวดที่เหลืออยู่ เอาไปไว้ที่ไหนดีครับ คุณนริฐาครับ
ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้เรามีpartner กับ 7-Eleven แล้วก็ปตท GC นะคะ ก็สามารถเอาไปหย่อนคืนได้ที่หน้า 7-Eleven นะคะณตอนนี้นำร่องที่ 50 สาขา แล้วก็จะมีตัวปตท GC แพลตฟอร์ม U-Turn เนี่ยมารับเก็บขวดกลับไปรีไซเคิลอีกที เท่ากับเป็นการจบ loop เป็น circular economy ก็คือว่านำไปใช้เพราะจริงๆแล้ว PET เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาคือเขาเรียกว่า made for remake คือมันสามารถรีไซเคิลได้นับครั้งไม่ถ้วน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอามารีไซเคิลจริงๆ กับเอามาทำเป็นขวดน้ำจริงๆ มันก็เลยจะได้ครบ loop ว่า นอกจากทิ้งแล้วเนี่ยก็เป็นการเก็บแล้วก็เอาไปทำใหม่ เอามาเป็นขวดใหม่ค่ะ
ให้เกิดวัฏจักรให้เกิดวงจรของเขา
ใช่ค่ะ
ลดการเกิดพลาสติกแล้วกลายเป็นขยะ คนรุ่นเราครับ generation นี้ไม่รู้ว่าเราจะทันได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือไม่ แต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มทำวันนี้เนี่ยบีมั่นใจมากๆ generation ต่อต่อไปจะรุ่นลูกรุ่นหลาน gen ไหนก็ตาม มันจะต้องดีขึ้นแน่นอนนะครับผมเอาเลยครับผมก็นอกจากนั้นกิจกรรมในวันนี้ครับทุกๆคนสามารถจะเข้ามาสัมผัสและรู้จักกับวัฏจักรของขวด
ค่ะ
rPET นะฮะหรือว่าขวดรักโลกของมิเนเร่เพิ่มเติมกันได้ภายในงานถึงวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับผมเข้ามาร่วมชมแล้วก็ร่วมกิจกรรมกันได้ใน station ต่างๆ เลยเอาเลยครับ ขอขอบพระคุณนะครับ ทั้งยาย่าอุรัสยา และคุณนริษฐามากๆ ในโอกาสนี้นะครับผมเราจะมาร่วม celebrate ครับ ฉลองนะฮะถึงการเปิดตัวขวด rPET ที่ยิ่งใหญ่นะฮะแล้วก็เป็นขวดที่น่าจะเปลี่ยนโลกของเราได้เลยทีเดียวแหละนะครับขออนุญาตมาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าขวดรักโลกจากมิเนเร่ rPET เนี่ยถ้าถูกทิ้งอย่างถูกที่ว้าวถ้าถูกทิ้งอย่างถูกที่นะครับในถังรีไซเคิลนะครับที่อยู่ที่หน้า 7-Eleven ทั้ง 50 สาขาในกรุงเทพแบบตอนนี้ prototype ก่อนหลังจากนี้เชื่อว่าน่าจะได้เห็นกันมากขึ้นนะครับก็จะกลายเป็นสิ่งที่ถูกนำไปรีไซเคิลเข้าสู่โรงหลอม และกลายกลับมาเป็นขวดมิเนเร่อีกครั้งหนึ่งที่พร้อมไปด้วยคุณภาพ พร้อมไปด้วยความสะอาด ความปลอดภัยให้ผู้บริโภคทุกคนมั่นใจได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวแหละนะครับ เอาเลยครับ และตอนนี้คุณนริษฐา กับยาย่าอุรัสยาก็ประจำที่นะครับผมในตำแหน่งของการ celebrate เพื่อร่วมเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับขวดรักโลกจากมิเนเร่เดี๋ยวขอเชิญพี่ๆช่างภาพนะครับถ่ายภาพในจุดนี้ก่อนได้เลยครับ ก็ก่อน รบกวนยาย่าชูขวดสูงอีกนิดนึง ประมาณนี้ขอบพระคุณครับ นี่คือตัวอย่างของขวดนะครับที่หลังจากนี้จะถูกนำไปรีไซเคิล ให้กลับมากลายเป็นขวดพลาสติกอีกครั้งหนึ่งครับ ลำดับต่อมาครับขอเชิญคุณนฤฐาและยาย่าบิดขวดพลาสติก rPET ครับ หลังจากนั้นสามารถหย่อนลงในขวดยักษ์ได้เลยครับ และเราจะมา celebrate นับถอยหลังพร้อมๆกันนะครับภายใน 5 4 3 2 1 รบกวนคุณนฤฐาและยาย่าหมุนขวดยักษ์ของเราเลยครับ นี่เลยครับขวดรักโลก ขอเสียงปรบมือจากทุกคนด้วย ว้าว อ่ะขออีกสักกรี๊ดหนึ่งหลังจากประกาศชื่อคนนี้และขอต้อนรับคุณภูวินตั้งศักดิ์ยืน สวัสดีครับ อ่ะทุกคนครับถ้าพร้อมแล้วเชิญนั่งเลยครับ เชิญนั่งเลยครับ อ่ะ ปอนกับภูวินวันนี้หล่อไหมฮะทุกคน เมื่อคืนภูวินร้องเพลงใน IG เพราะไหมครับทุกคน
โหชมซะขนาดนี้ชมซะเข้มเลย
เมื่อคืนเขาไลฟ์ IG อยู่เที่ยงคืนปะ
ครับผมใช่ครับ
ก็ห่วงว่าวันนี้จะมาเจอ
เห็นพี่วีเขาไปดูด้วย
ใช่ครับผมก็ไปดูแล้วก็เพราะจังแต่พรุ่งนี้จะมีเสียงร้องไหมนะ
ครับมีเต็มที่แน่นอนครับ
แปลว่าวันนี้เดี๋ยวมีโชว์พิเศษมาฝาก
ผมยังไม่ได้พูดนะ
ปอน confirm ให้พี่หน่อย
ครับผมก็รอดูครับผม
รอดู
รอติดตาม
นะครับเตยกับพี่โซครับทักทายทุกคนหน่อยก็แล้วกันเชิญครับพี่โซก่อนเลย
ค่ะสวัสดีทุกๆคนค่ะ
ปรบมือให้กับพี่โซด้วยคร
อ๋อ ขอบัคุณค่ะ
บ เตยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เตยสุวพิชค่ะ
เย้ต้อนรับครับ มาคุณแล้วครับ
ครับสวัสดีครับ ppnaravitครับ ผมเขินเหมือนกันนะ
เขินเขินปอนเขินตาเราแล้วครับ
ครับสวัสดีครับภูวินครับ
ไม่รู้ว่าอากาศตรงนี้กับพ่อหนุ่มสองคนนี้ใครฮอตกว่ากันครับ ปอนด์ภูวินไหมฮะ ไม่มีคนบอกยิปโซ
แกอย่าเล่นอย่างนี้โอ๊ยมีขอบคุณนะได้ยินนะเดี๋ยวเจอกันใครกรี๊ดเมื่อกี้ ขอบคุณมาก
มาเจอกันวันนี้ทั้ง 4 คน confirm ไหมครับว่าคุณคือคนรุ่นใหม่ที่สนใจและให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมปัจจุบันนี้ confirm ไหมครับ
ก็สนใจครับผมแต่คนรุ่นใหม่หรือเปล่าไม่รู้ว่าเราสองคนถือเป็นคนรุ่นใหม่ได้ไหม
เนี่ย ดูภูวินเขาทำ
น้อง
อ๋อ
น้องพูดอย่างเงี้ย
ขอโทษครับ
วิน
คือ คนที่เหลือลำบากอยู่นะถ้าน้องไม่รุ่นใหม่อะพวกเรารุ่นอะไรอะ
เบาได้เบาภูวินในเรื่องเด็กสุดเลยอันนี้ทำอะไรไม่ได้เด็กสุดนะเรื่องเนี้ยอ่ะเมื่อทั้งหมดนี้ confirm เรียบร้อยอยากให้แชร์วิธีในแบบของแต่ละคนหน่อยเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้แบรนด์พรีเซนเตอร์ของเราได้พูดไปแล้วยาย่าบอกว่ามันมีวิธี108 1,009มากๆที่เราจะดูแลโลกใบนี้ได้ด้วยมือเล็กๆของเราแต่ละคนมีวิธียังไงกันบ้างขอเริ่มจาก <laughs> ยิปโซก่อนแล้วกันครับ
ค่ะจริงๆแล้วไอ้เรื่องของการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือว่าเรื่องของการรักโลกที่เขารณรงค์กันมาจริงๆมันไม่ใช่เรื่องใหม่คือทุกคนรู้มานานมากๆแล้วอะค่ะเราตั้งแต่ตอนที่ยิบรู้เรื่องใหม่ๆแล้วเหมือนกับเราเห็นว่าที่บอกว่าแบบเราควรจะรักโลกมากขึ้นมันเป็นเพราะอะไรด้วยเหมือนเราเห็นคลิปเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นนะคะของการที่ว่า ขยะวันหนึ่งมันเยอะมากจริงๆทุกคนมันเยอะจนน่ากลัวเยอะถึงขั้นที่ว่าต่อให้เราไม่ใช่คนดีมากอะเห็นแล้วก็ยังแบบกูควรจะทำอะไรหน่อยขอโทษค่ะ
ชอบตรงที่บอกว่าตัวเองก็ไม่ใช่คนดีมาก
ใช่คือมันไม่ใช่เรื่องของคนดีนะคะ มันเป็นเรื่องของคนทุกคน เพราะว่าจริงๆ พอเราได้เห็นอย่างนั้นน่ะยิบเชื่อว่าหลายๆ คนพยายามที่จะเปลี่ยน แต่ด้วยความเคยชินที่เคยผ่านมา มันก็ค่อนข้างยากอะไรเงี้ยสิ่งที่ยิบทำทุกวันนี้แล้วพยายามบิวให้พ่อแม่ทำมาตลอด ซึ่งตอนแรกเขารำคาญยิบมากค่ะ คือพ่อแม่รำคาญยิบมากเพราะว่ามันเหมือนเขาใช้ชีวิตแบบเดิมมาตลอดอะเราก็บอกเขาเฮ้ยใช้ถุงผ้าสิเรารีไซเคิลที่บ้านไหมอะไรเงี้ยสมัยก่อนอะก็จะมีคำนี้แหละว่าเวลาทิ้งขยะที่บ้าน พ่อแม่จะบอกว่า จะแยกไปทำไม สุดท้ายเขาก็เอาไปรวมกัน อันนี้หลาย ๆ คนน่ะจะเคยได้ยิน แต่ว่าตอนนี้เราก็บอกไม่เป็นไรลองไปก่อน จนทุกวันนี้ค่ะ จากที่หนูเป็นคนเริ่มใช้ถุงผ้าเองก่อนพกไปไหนมาไหน ใช้แก้วแบบว่า reusable หรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือพยายามเลือกพลาสติกที่เราสามารถ biodegradable หรือว่า recycle ได้อะทุกวันนี้แม่หนูแซงหนูแล้วนะคะ
เหรอ
ทุกวันนี้แม่หนูเวลาไป ร้านอาหารนางพกปิ่นโต
เออ เอางั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ก็ประมาณนี้ใช่
ครับอาจจะพกเป็นขวดมิเนเร่ไปก็ได้เพราะว่าขวด rPET เนี่ยก็สามารถเติมเทเติมเทได้เหมือนกันนะครับผมแหมเล่นพูดไปซะเยอะเลยหลังๆเป็นไงฮะเพราะคำถามเดียวกันหมดเลยหลังๆเป็นไงฮะตุ้มตุ้มต่อมต่อมพี่ยิปโซเก็บหมดแล้ว
ตอบว่าเห็นด้วยก็ได้ค่ะ
พี่ยิปโซว่าไงผมก็ว่างั้นครับ
เฮ้ยไม่ได้วิน airtime น้อยเลยนะงั้น airtime น้อยเลย ให้เป็น Lady First ก่อนแล้วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคิวต่อไปขอเชิญเตยครับ เตยสุวพิษครับ คุณมีวิธีการในการดูแลโลกอันน่าอยู่ใบนี้ยังไงบ้าง
ค่ะก็อยากจะอย่างที่พี่ยิปโซพูดในเรื่องของการรักโลกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่ เราเตยมองว่าการรักโลกเนี่ยเป็นเรื่องที่เราควรตระหนักถึงตลอดเวลา อย่างที่บอกว่ามันมีวิธีเยอะแยะเต็มไปหมดตามนั้นเลยค่ะ อันไหนที่เราลดได้ในเรื่องการใช้พลาสติก หรือในเรื่องของอาหารอย่างที่คุณยาย่าพูดไปแล้วเนี่ย แต่ว่าอันเนี้ยก็สำคัญแล้วก็ อาจจะกลับมาใส่ใจในเรื่องนี้มากขึ้นด้วยก็ได้ค่ะในเรื่องของการรับประทานอาหารทานแต่เท่าที่เราต้องการจริงๆ หรือว่าจัดสรรในสิ่งที่เรารับประทานทานไม่หมดอาจจะ ห่อกลับบ้าน เอาปิ่นโตไปที่ร้านอาหารด้วย อันเนี้ยก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถ ปรับจนเป็นนิสัยที่ทำให้เราเกิดการรักโลกและตระหนักถึงโลกใบนี้ได้ตลอดเวลา
พูดถึงเรื่องของ food wasting เมื่อกี้ที่เตยพูดถึงแล้วก็ยาย่าพูดถึงเนาะอย่าไปมองถึงแค่ว่ากินไม่หมดแล้วอาหารไปไหน
ค่ะ
ให้มองย้อนกลับไปว่าที่มาของอาหารน่ะ
ใช่
มีทั้งต้นข้าวที่สูญเสีย มีทั้ง
เนื้อสัตว์
น้องหมูหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาต้อง เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ย้อนนึกถึงสิ่งนั้นแล้ว no food wasting ถูกไหม
ก็พยายามปรับ เท่าที่เราจะทำได้แต่เชื่อว่าการที่เราค่อยๆทำทุกๆวันจนเป็นนิสัยอ่ะมันจะทำให้ทุกๆอย่างดีขึ้น
ครับผมนะฮะมาถึงตาของชายหนุ่มกันบ้าง คุณสองคนนัดกันยังใครจะตอบก่อน
ผมก่อนก็ได้ครับได้ครับ
ให้ปอนก่อนปอนครับ เทคนิคในการรักสิ่งแวดล้อมในรูปแบบในไลฟ์สไตล์ของเราเองครับ เป็นยังไงครับ
ครับผมสำหรับผมนะมันก็อยากจะแชร์เรื่องของการซื้อของช้อปปิ้งเลยครับเพราะว่ามันก็สามารถพบได้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับก็พยายามเลือกผลิตภัณฑ์หรือบรรจุภัณฑ์ที่มีการรักโลกครับผมพยายามแยกขยะเลือกขยะที่สามารถไปรีไซเคิลได้ไปรีไซเคิลใหม่ครับ
มีการแยกขยะ มีการช้อปปิ้งก็เลือกซื้อบรรจุภัณฑ์ต่างๆ หรือของต่างๆ ที่มันรีไซเคิล
ครับ
ตัวภูวินบ้างเลยครับ คุณมีวิธียังไงครับ
ครับผมส่วนสำหรับผมเนี่ย ผมขอพูดในด้านของการใส่เสื้อผ้าละกัน เพราะว่า อุตสาหกรรมการผลิตผ้าพวก fabric industry แล้วก็แฟชั่นเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้พลังงานเยอะเหมือนกัน ดังนั้นในฝั่งเราอ่ะเราก็รู้สึกว่าถ้า ผ้าไหนมันยังสามารถใช้ได้อยู่ หรือว่าผ้าชิ้นไหนที่มันยังสามารถเอามารีไซเคิลได้ หรือเอามาประยุกต์มาทำอย่างอื่นได้ ก็จะช่วยตรงนี้เยอะเหมือนกันครับผม
ก็คือใช้รีไซเคิลพูดถึงพอเมื่อกี้ภูวินพูดถึงเรื่องนี้พี่วินนึกถึงอีกอย่างหนึ่งไม่รู้เคยได้ยินกันหรือเปล่านะครับ
ครับ ครับ
fast fashion
อ่า
ตอนนี้เป็นอุตสาหกรรมที่ เป็นที่พูดถึงในวงที่รู้สึกไม่ได้กว้างมาก
ครับผม
แต่หลายคนยังเลือกที่จะซื้อเสื้อผ้าในราคาที่คุ้มตัวเขาที่สุดแต่จริงๆแล้วมันถูกทิ้งบ่อยๆเพราะมันใช้ซ้ำไม่ได้คิดเห็นยังไงบ้างครับภูวิน
ก็รู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้ก็เลือกของที่มีคุณภาพและสามารถใช้ได้ยาวใช้ได้ยืนยาวเพราะว่าอย่างที่เราบอก อะไรที่มันสามารถใช้ได้ซ้ำๆได้อะไรที่มันสามารถใช้ได้เรื่อยๆได้ก็จะช่วยลดตรงนี้ครับผม
สุดยอดมากๆนะครับนี่คือเทคนิคของแต่ละคนทั้ง4คนซึ่งไม่ซ้ำกันเลยนะเพราะฉะนั้นยังมีวิธีต่างๆมากมายแล้วการลงมือทำก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยแค่ลองปรับลองเปลี่ยนดูทีละนิดหนึ่งแรงพอทำหลายๆแรงมันก็จะเป็นแรงที่ใหญ่ขึ้นเนาะ นะสร้าง Impact ที่มากขึ้นนะครับทีนี้อยากให้ทั้ง4ท่านเชิญชวนทุกๆคนที่อยู่ในงานของเราตรงนี้หรืออาจจะติดตามจากพี่ๆสื่อมวลชนท่านต่างๆอาจจะยังเอ๊ะอยู่เอ๊ะในใจเล็กๆทำให้เอ๊ะนี้มันใหญ่ขึ้นอยากลองเชิญชวนเขายังไงบ้าง นี่เท่มากกลัวคนอื่นไม่มีอะไรพูดคนอื่นก่อนเลย
ก็เผื่อก็นายบอกว่าเราพูดคนแรกแล้วมันง่ายก็ให้คนอื่นก่อน
ให้น้องๆเราไม่ได้ว่าอย่างนั้นโซ <laughs> แต่ไม่เป็นไร ให้น้องๆก่อนแล้วกันให้น้องๆก่อนแล้วกันใครก่อนดีปอนนะ
ได้เลย
เริ่มจากคุณก่อนเลยครับเมื่อกี้ผมเริ่มก่อนแล้ว
โอเคภูวินครับชวนทุกๆคนมาเป็นแรงหนึ่งของเราดีกว่าครับ
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาช่วยดูแลแล้วก็รักโลกของเรานะครับผมเพราะว่า คนรุ่นใหม่อย่างพวกเราเราก็ โลกใบนี้มันก็เป็นอนาคตของพวกเราทุกคนนะครับดังนั้นไม่ว่าเราจะทีตมันยังไงเราจะช่วยดูแลรักษามันเยอะแค่ไหนก็อยู่ที่พวกเราเองนะครับเพราะเราอยู่ที่นี่กันเอง
ปรบมือให้กับน้องภูวินด้วยนะครับ นี่เราช่วยปรบให้ครบทุกคนด้วยค่ะอุ้ยขอโทษ <laughs> ขอโทษ คิดดังไปหน่อย <laughs> อยากเล่นนะ FC นะปอนครับอยากจะชวนทุกๆคนยังไงบ้างครับ
ครับผมก็เมื่อกี้นี้ผมได้มีโอกาสเดินชมนิทรรศการมาครับก็จะเห็นว่าปีนี้นะครับผมทางมิเนเล่กับอาเพจเนี่ยได้มีการลดขยะมากถึงที่เทียบเท่ากับวาฬ 7,000 ตัวเลยซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยครับยังไงก็ถ้าเกิดทุกคนนะครับผมไม่ใช่แค่พวกเราทุกคนในประเทศเนี่ยร่วมกันรักโลกมากขึ้นแล้วก็ดูแลโลกเนี่ยโลกเราจะน่าอยู่มากขึ้นครับ
และจะไม่ใช่เทียบเท่าแค่วาฬ 7,000 ตัวเท่านั้นแต่มากกว่านั้นแน่นอนใครเห็นด้วยปรบมือให้กับปอนหน่อยครับ ทีนี้ใครก่อนครับยิปโซก่อนหรือเตยก่อนดี
ค่ะ
ใครก่อนดี
ค่ะ
เตยก่อนเชิญครับ
ค่ะก็อย่างเมื่อกี้ที่พูดไปนะคะในเรื่องของนิสัยเล็กๆน้อยๆของเราแล้วทุกวันนี้คือสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายก็คือน้ำดื่มใช่ไหมคะเราจะซื้อน้ำดื่มมิเนเร่1ขวดวันหนึ่งอ่ะเราต้องดื่มมากกว่าปริมาณน้ำขวดหนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในแต่ละวันเราซื้อมาแล้วเราอาจจะ reuse ขวดได้เอาไปเติมน้ำก่อนที่เราจะส่งเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลทำอย่างนี้ทุกๆวันแต่ว่ามันก็จะเป็นนิสัยที่ มันก็จะติดแล้วก็เป็นการรักโลกของเรา
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่คิดตามก็คือว่าถ้าเรามีขวด rPET ของมิเนเร่
ค่ะ
เราดื่มจนหมดเราเติมน้ำวันวันหนึ่งเนี่ยเราจะดื่มน้ำเยอะโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะเราต้องพกน้ำหนักเขาไปด้วย
อ่า
ถูกไหม
ใช่
นี่ยิปโซเห็นด้วยถูกไหมเราเติมน้ำเต็มขวดมาน้ำหนักประมาณหนึ่งนี่ 750มิลลิลิตรหนักละดื่มดื่มไม่รู้ตัวผิวดีเฉย
ค่ะ อยู่เฉยๆแล้วสำหรับเต้เชื่อว่ามีหลายๆคนกำลังฝึกดื่มน้ำอยู่แต่มองว่าไม่กดดันเกินไปในการถือขวดเล็กๆขวดหนึ่ง
ใช่ถูกต้องนะใครเห็นด้วยกับเตยสุภพิษครับปรบมือหน่อย และยิปโซครับ
ค่ะอันนี้ก็ถ้าให้ฝากขออนุญาตฝากกับทุกคนนะคะไม่ว่าทุกคนจะมาหาใครนะคะแต่ <laughs> ขอยืนยันเรื่องนึงค่ะว่าเรื่องของการรักโลกไม่ใช่เรื่องของคนดีแต่เป็นเรื่องของทุกคนเพราะเอาจริงๆแล้วถ้าเกิดใครได้ศึกษาบ้างอะค่ะจริงๆแล้วการรักโลกกับการรักตัวเองมันเรื่องเดียวกัน เพราะสุดท้ายแล้วอะบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคำว่ารักโลกอะจะมีสบฤษีการันอยู่มันคือรักษาคือการที่เรารักษาโลกเรามันคือการรักษา benefit ของตัวเองอะเพราะถ้าเกิดเราคิดว่ามันเป็นเรื่องของคนรุ่นหลังอันนี้มันไม่ใช่แล้วอะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในโลกเรามันเอฟเฟกเราทุกวันนี้เราไม่ต้องรอว่าอันไหนๆเดี๋ยวเรารอตายก่อนคนที่เหลือค่อยว่ากันอันนี้เราคิดอย่างนี้ไม่ได้ค่ะแล้วก็มันเหมือนกับว่าบางทีเราทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นการรักโลกอะมันเป็นการช่วยเหลือตัวเองด้วยอย่างเช่นที่เขาบอกเลยนะ good for yourself เหรอ
Good for you
good for you and good for the world
for you and good for the planet.
and good for the planet จริงๆอ่ะมันสามารถแบบคิดนิดนึงก็คือแบบบางที good for the planet is good for you มันก็ same thing เหมือนกันคือมองอย่างนี้ก็ได้แล้วก็เมื่อกี้ที่น้องพูดเรื่อง fast fashion นะคะ
คุณวีพูดไป
อันนั้นอ่ะ อยากฝากเรื่องนี้มากๆเลยค่ะเพราะว่าสมัยก่อนคงจะฝากสำหรับอินฟลูเอนเซอร์ด้วยกันเนาะเรารู้สึกว่าอินฟลูเอนเซอร์ด้วยกันนะสามารถช่วยเรื่อง fast fashion ได้แต่ตอนนี้ทุกวันนี้ทุกคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของตัวเองทุกคนมี TikTok ทุกคนมี IG ของตัวเองเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ได้ยินสิ่งนี้เราเองในฐานะอินฟลูเอนเซอร์สามารถช่วยเขาเรียกว่าลดเรื่อง fast fashion ได้โดยการที่เวลาเราออกสื่อเราลงรูปอะแทนที่เราจะเปลี่ยนชุดทุกรูปอะเพราะเรารู้สึกกดดันอะเข้าใจป่ะไอ้ชุดนี้คนเห็นไปแล้วอะไม่ได้ว่ะต้องลงชุดใหม่แล้วก็ต้องไปหาชุดใหม่แล้วถ้าเราเริ่มสร้างเทรนด์ใหม่ๆโดยการที่ว่าไหนเราลองใส่ชุดซ้ำๆซิแล้วค่อยๆเปลี่ยนไปด้วยกันแน่นอนยอดไลค์อะไรก็ตามมันอาจจะได้มายากแต่มันเป็นยอดไลค์ที่ยั่งยืน ใช่แล้ว
คำว่ายั่งยืนนี่แหละ
ค่ะ
sustainable เหมือนกับขวดรักโลกใครเห็นด้วยกับยิปโซปรบมือเลยครับ ก็นั่งอยู่ด้วยกันแอบไปใต้โต๊ะทุกคนตอนไหนครับเนี่ย ก็นั่งอยู่ด้วยกันแอบไปใต้โต๊ะเขาตอนไหนครับเนี่ย ไม่มีนี่คือความจริงใจที่คุณได้เล่าให้เขาได้ฟังและทุกคนก็เห็นถึงความจริงใจที่พวกเราทุกคนมาเชิญชวนให้เป็นพลังเล็กๆอย่างที่วีได้บอกไปแล้วรู้สึกว่าคนคนหนึ่งอ่ะเป็นกำลังที่เล็กมากนะแต่ถ้าคน5คนบนนี้ทำพร้อมกันอ่ะ มันก็จะเป็นกำลังที่คูณ5ถ้าทุกคนตรงนี้เป็นร้อยๆพันๆคนทำพร้อมๆกันก็จะเป็นพลังที่ใหญ่ขึ้น จากวาฬแค่ 7,000 ตัวก็จะเป็นล้านตัวหรืออาจจะลามไปถึงสัตว์ชนิดอื่นๆด้วยซ้ำ นะครับดังนั้นวันนี้นะฮะต้องขอบคุณทั้ง4ท่านมากๆที่มาเป็นคนละหนึ่งกำลังที่สำคัญกับมิเนเร่และขวดออเพชรนะครับทุกคนครับปรบมือให้กับทั้ง4ท่านบนเวทีหน่อย เดี๋ยวรบกวนทั้ง4ท่านอยู่กับวีบนเวทีก่อนนะครับอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะครับลำดับต่อไปจะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะครับ ดังนั้นครับลำดับนี้วีขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณนริษฐาวิบูลยเศรษฐ์ผู้อำนวยการบริหารหน่วยธุรกิจน้ำดื่มเนสเล่อินโดไชน่าขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณนริษฐาวิบูลยเศรษฐ์ครับ และท่านต่อมานะครับวีขออนุญาตเรียนเชิญคุณนฤมลโชคดำรงสุขรักษาการผู้จัดการฝ่ายหน่วยงานเศรษฐกิจหมุนเวียนบริษัทเอ็นวิโคจำกัดขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณนฤมลครับ และท่านต่อมาครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณยาย่าอุรัสยาสเปอร์เบิลมิเนเร่แบรนด์พรีเซนเตอร์ กล้องหลังกล้องกลางแจ้งได้เลยนะครับกล้องไหนก่อนแจ้งได้เลยนะครับขอบพระคุณมากเลยครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับปรบมือกับผู้บริหาร และเซเลบริตี้ของเรานะครับแขกรับเชิญพิเศษของเราทุกท่านด้วยปรบมือเลยครับ ระหว่างนี้นะครับวีขออนุญาตแจ้งกับทุกท่านนะครับว่าคุณก็สามารถเพิ่มเติมความรู้และความเข้าใจด้านกระบวนการคืนชีวิตให้กับขวดพลาสติกของ